ในห้องพิจารณาคดีที่เงียบงัน ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กชายตัวเล็กๆ จะพูดคำหนึ่ง คำที่ทำให้ผู้พิพากษา ทนาย และแม้แต่พ่อแม่ของเขา ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ คำพูดนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง จากความเกลียดชังกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เด็กคนหนึ่ง สามารถปลุกหัวใจของผู้ใหญ่ทั้งศาลได้อย่างไร ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าคำพูดของเด็กบางครั้ง ทรงพลังยิ่งกว่าคำพิพากษา ศาลเงียบสงัด เสียงนาฬิกาเดินช้าเหมือนจงใจยืดเวลา กลิ่นไม้เก่าจากบัลลังก์ผู้พิพากษาโชยออกมา ผสมกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของแม่ และกลิ่นบุหรี่ติดเสื้อของพ่อ เด็กชายวัย8 ขวบนั่งตัวแข็งบนเก้าอี้พยาน มือเล็กกำชายเสื้อแน่น ดวงตากลมโตสั่นระริก แม่มองลูกด้วยสายตาว้าวอน พ่อกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ผู้พิพากษาเปิดแฟ้มเอกสาร เสียงกระดาษดังแผ่วแต่ทิ่มหัวใจทุกคนในห้อง หนูอยากอยู่กับใคร คำถามนั้นเหมือนเสียงระฆังดังในอกเด็กชาย เขากลืนน้ำลาย สายตาสองข้างสั่นระหว่างพ่อกับแม่ เสียงร้องไห้เบาๆดังจากแถวหลัง เด็กชายหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เขามองมือของแม่ที่สั่น และรอยช้ำบนแขนของพ่อจากคืนทะเลาะกันครั้งสุดท้าย ทุกคนเฝ้ารอคำตอบ แม้แต่ผู้พิพากษาก็เงียบงัน เด็กชายยกมือขึ้นช้าๆ เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน ผมอยากอยู่กับคนที่ไม่ร้องไห้อีกต่อไปครับ ทั้งห้องศาลนิ่ง เสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกันราวกับใครเปิดประตูหัวใจทุกคน แม่ปิดหน้า พ่อหันหนี ผู้พิพากษาหลับตาแน่น เด็กชายยังนั่งนิ่ง น้ำตาไหลรินโดยที่เขาไม่รู้ตัว ในความเงียบนั้น มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคน และสายตาของเด็กที่ยังคงมองหาความอบอุ่นที่หายไป ลมหายใจของเด็กชายสั่นไหว เสียงสะอื้นรอบห้องศาลเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แม่ลุกขึ้นยืน ดวงตาแดงช้ำเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายคืน เธอเอื้อมมือไปหาเขา แต่หยุดกลางอากาศ นิ้วมือสั่นจนเห็นได้ชัด พ่อก้มหน้ามองพื้น มือใหญ่กำแน่นจนข้อขาว เสียงหายใจของเขาหนักหน่วง เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ ผู้พิพากษานั่งนิ่งอยู่บนบัลลังก์ สายตาท่านอ่อนโยนลง เอกสารบนโต๊ะดูไร้ความหมายในชั่วขณะนั้น เด็กชายค่อยๆหันมามองทั้งสองคน น้ำตาไหลช้า แต่แววตานั้นไม่ใช่ความกลัว เป็นความเหนื่อยล้า เหมือนหัวใจเล็กๆของเขาถูกฉีกออกสองทาง เขาเอ่ยเสียงแผ่ว พ่อกับแม่เลิกทะเลาะกันได้ไหมครับ คำพูดเรียบง่ายแต่ทิ่มแทง ไม่มีใครตอบ แม่ทรุดนั่งบนพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น พ่อยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างเงียบงัน ผู้พิพากษาหันหน้าไปทางหน้าต่าง แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านม่านสีเทา ตกกระทบใบหน้าของเด็กชาย เหมือนแสงนั้นอยากปลอบเขา กลิ่นฝนลอยมาเบาๆจากภายนอก บรรยากาศในศาลเย็นวาบ เสียงฝนหยดแรกตกกระทบกระจก ดังชัดเจนในความเงียบงัน เด็กชายยกมือเล็กๆขึ้น เช็ดน้ำตาด้วยแขนเสื้อของตัวเอง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่เป็นรอยยิ้มที่ปวดใจที่สุดในชีวิตของเขา เขาพูดเบาๆอีกครั้ง ถ้าไม่มีใครอยากให้ผมอยู่ด้วย ผมจะอยู่กับคุณยายก็ได้ครับ คำพูดนั้นทำให้แม่เงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด พ่อหันมามองลูก สายตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความเสียใจ บรรยากาศในศาลเริ่มอึดอัด เสียงฝนข้างนอกดังหนักขึ้น กลบเสียงสะอื้นของแม่ที่ยังไม่หยุดร้อง ผู้พิพากษาวางปากกาในมือ มองหน้าเด็กชายอย่างเงียบงัน ก่อนจะพูดเสียงเรียบ วันนี้ศาลจะพักการพิจารณาไว้ก่อน เสียงเคาะโต๊ะไม้ดังขึ้น3 ครั้ง แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครอยากลุกออกจากห้องนั้น แม่ค่อยๆลุก เดินเข้าไปกอดลูกแน่น ทั้งร่างสั่นสะท้าน น้ำตาไหลประไหลลูกชาย พ่อยืนมองอยู่ห่างๆ มือสั่น อยากเดินเข้าไปแต่ทำไม่ได้ เด็กชายหลับตา ได้ยินเสียงหัวใจของแม่เต้นแรง อบอุ่นแต่แฝงความเศร้า ในหัวของเขามีเพียงคำถามเดียว ว่าทำไมความรักถึงต้องมีผู้ชนะกับผู้แพ้ ทำไมความรักถึงกลายเป็นคดีในศาล เขาไม่เข้าใจเลยว่า ผู้ใหญ่ที่บอกว่ารักเขาที่สุด กลับทำให้เขาต้องร้องไห้ทุกคืน เสียงฝนยังคงตก ห้องศาลค่อยๆว่างลง แต่คำพูดของเด็กชายยังลอยอยู่ในอากาศ คำพูดที่ไม่มีใครลืมได้ คำพูดที่เปลี่ยนหัวใจของทุกคนในวันนั้นไปตลอดกาล หลังจากศาลว่างเปล่า เด็กชายยังนั่งอยู่บนเก้าอี้เดิม เสียงฝนข้างนอกดังสม่ำเสมอ เหมือนบทเพลงเศร้าที่ไม่มีวันหยุด แม่ยังคงกอดเขาไว้แน่น กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นน้ำตาทำให้เด็กชายรู้สึกหน่วงในอก เขาเงยหน้ามองแม่ เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความรักในเวลาเดียวกัน พ่อยืนเงียบอยู่ที่มุมห้อง สายตาเขามองลูกชายอย่างคนที่ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไง มือใหญ่กำแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือจนเลือดซึม เสียงฝนกระทบกระจกยังไม่หยุด ผู้พิพากษาเดินออกไปเงียบๆ ปล่อยให้ครอบครัวเล็กๆนี้อยู่กับบาดแผลของตัวเอง เด็กชายยกมือจับแขนแม่เบาๆ แม่ครับอย่าร้องเลยครับผมไม่อยากเห็นแม่ร้องอีก แม่สะอื้นแรงขึ้น แม่ขอโทษลูกแม่เหนื่อยมากแม่ไม่อยากให้ลูกต้องอยู่ในแบบนี้เลย เด็กชายพยักหน้าเบาๆ เสียงหัวใจแม่เต้นแรงในอ้อมกอด เขารู้ว่าคำขอโทษนั้นไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือความทรมานที่อยู่ลึกในใจของคนเป็นแม่ พ่อเดินเข้ามาใกล้ ช้าๆเหมือนกลัวว่าทุกย่างก้าวจะทำให้ความเจ็บปวดเพิ่มขึ้น เขาคุกเข่าลงตรงหน้า มองลูกชายด้วยดวงตาที่แดงก่ำ พ่อขอโทษนะลูก เสียงของเขาแหบและสั่น พ่อไม่ควรปล่อยให้เรื่องมันมาถึงตรงนี้พ่อแค่กลัวจะเสียเจ้าไป เด็กชายมองพ่อ ริมฝีปากเม้มแน่น แล้วพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน พ่อไม่ได้เสียผมหรอกครับถ้าพ่อยังรักผมอยู่ คำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆที่เฉือนหัวใจทั้งคู่ แม่เงยหน้ามองพ่อ สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความเกลียดชังเริ่มสั่นไหว เสียงฟ้าร้องดังขึ้นไกลๆ เด็กชายสะดุ้งเล็กน้อย แม่โอบไหล่ลูกแน่นขึ้น ส่วนพ่อยื่นมือมาแตะหลังลูกเบาๆ ครั้งแรกในรอบหลายเดือน ความเงียบปกคลุมห้อง แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่นมากกว่าครั้งไหน พ่อกับแม่จะพยายามนะลูก แม่พูดเบาๆ เราจะไม่ให้ลูกต้องร้องอีกแล้ว เด็กชายพยักหน้า น้ำตายังไหลแต่ริมฝีปากเริ่มยิ้ม เขาไม่รู้ว่าคำพูดของแม่จะเป็นจริงหรือไม่ แต่เขาอยากเชื่อ อยากให้วันหนึ่งครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม ฝนเริ่มซาลง แสงอาทิตย์ยามเย็นลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ส่องกระทบพื้นไม้เก่าที่สะท้อนเงาของทั้งสามคน แม่จับมือลูกไว้แน่น พ่อยืนข้างๆอย่างลังเล แต่สุดท้ายก็ยื่นมืออีกข้างไปจับมือของแม่ มือทั้งสามประสานกัน อบอุ่น สั่นไหว และเปราะบาง เสียงนาฬิกาเดินต่อไป บอกให้รู้ว่าทุกวินาทีที่ผ่าน คือโอกาสใหม่ที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง เด็กชายหลับตา ภาพในหัวเขาคือบ้านหลังเก่าที่เคยมีเสียงหัวเราะ กลิ่นอาหารเย็นที่แม่ทำ เสียงพ่อร้องเพลงเบาๆตอนล้างจาน เขาอยากกลับไปตรงนั้น อยากให้วันนั้นยังไม่หายไป แต่ลึกๆเขารู้ว่า บางอย่างแตกสลายจนไม่มีวันเหมือนเดิม สิ่งเดียวที่ยังเหลือ คือความรักที่ยังพยายามหายใจอยู่ และในวันนั้น ท่ามกลางเสียงฝนและกลิ่นไม้เก่าในศาล เด็กชายตัวเล็กๆ ได้กลายเป็นคนที่เติบโตที่สุดในห้องนั้น หลังจากออกจากศาล ท้องฟ้ายังคงมืดมน กลิ่นฝนยังคงลอยอยู่ในอากาศ หยดน้ำเกาะตามกระจกหน้าต่างรถที่จอดนิ่งอยู่ริมถนน แม่เปิดร่มสีซีด เดินจับมือลูกชายแน่น พ่อเดินตามอยู่ข้างหลัง ไม่มีใครพูดอะไร เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์เปียกน้ำดังแฉะแฉะ ทุกก้าวที่เดินเหมือนหนักขึ้น เด็กชายเงยหน้ามองฟ้า เม็ดฝนที่เหลืออยู่ตกกระทบแก้มเย็นเฉียบ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังกลืนความเศร้าเข้าไปในใจของเขา แต่ในความเย็นนั้น เขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของแม่ที่ไม่ยอมปล่อย พ่อเดินมาข้างหน้า เปิดประตูรถ เขามองแม่กับลูก ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงแผ่ว ให้พ่อไปส่งไหม แม่ชะงัก มองลูก เด็กชายพยักหน้าเบาๆ แม่จึงตอบเพียงคำเดียว ได้ บนรถเต็มไปด้วยความเงียบ เสียงเครื่องยนต์เบาๆ และเสียงฝนที่กระทบหลังคา เป็นจังหวะเดียวกันกับเสียงหัวใจของทั้งสามคน เด็กชายมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นถนนที่มีแสงไฟส้มเรียงราย ภาพรถที่สวนไปมาดูเลือนรางในม่านฝน พ่อครับ เสียงของเขาดังขึ้นในความเงียบ พ่อหันมามองทางกระจก ครับลูก พ่อคิดถึงแม่ไหมครับ คำถามนั้นเหมือนลูกศรแหลมที่พุ่งตรงเข้ากลางอก พ่อเงียบไป สายตาเขาไหววูบ ริมฝีปากสั่นก่อนจะตอบเสียงเบา คิดถึง แต่พ่อไม่รู้ว่าควรพูดยังไง แม่มองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่พูดอะไร เพียงแต่แอบกลั้นน้ำตาไว้ เด็กชายก้มหน้าลง เสียงฝนกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวในรถคันนั้น สัญญาณไฟจราจรสีแดงปรากฏ พ่อเหยียบเบรก รถหยุดนิ่ง ในชั่วขณะนั้น เด็กชายหันมามองทั้งพ่อและแม่ เขาเห็นในแววตาทั้งคู่ ความเสียใจ ความเหนื่อยล้า แต่ยังมีประกายบางอย่างซ่อนอยู่ลึกๆ ถ้าพ่อกับแม่ยังรักผม เขาพูดช้าๆ อย่าเกลียดกันเลยครับ แม่หลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม พ่อยกมือขึ้นปาดน้ำตาตัวเอง แสงไฟเขียวสว่างขึ้น รถเริ่มเคลื่อนอีกครั้ง แต่ไม่มีใครพูดต่อ เมื่อถึงหน้าบ้านยาย แม่เปิดประตูลง พ่อหยิบกระเป๋าเล็กของลูกไปวางให้ที่หน้าประตู ฝนเริ่มตกอีกครั้ง เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังชัดเจน ยายเปิดประตูออกมา ใบหน้าแก่ชราเต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอรีบอ้าแขนรับหลานเข้ากอดแน่น หลานของยายกลับมาแล้วนะ เด็กชายซุกหน้าเข้ากับไหล่ยาย กลิ่นสบู่เก่ากับกลิ่นเสื้อผ้าที่ยังอุ่นจากเตาถ่านทำให้หัวใจเขาอ่อนลง พ่อกับแม่ยืนมองอยู่หน้าบ้าน ไม่มีคำพูดใดๆ แต่สายตาที่มองลูกคือความรักบริสุทธิ์ที่ยังเหลืออยู่ ยายเงยหน้ามองทั้งคู่ พูดเสียงเรียบ เด็กไม่ควรเป็นคนรับกรรมจากความผิดของผู้ใหญ่ คำพูดนั้นทำให้ทั้งพ่อและแม่ก้มหน้า ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบของความโกรธ มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความคิดและการยอมรับ แม่มองพ่อ สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความเกลียด ตอนนี้เริ่มอ่อนลง เราทำร้ายลูกมากพอแล้ว เธอพูดเบาๆ พ่อพยักหน้า ฉันรู้ ฉันไม่อยากให้ลูกต้องร้องไห้อีก ฝนเริ่มหยุดตก กลิ่นดินชื้นหอมอบอวล อากาศเย็นแต่นุ่มนวล เด็กชายเงยหน้ามองพ่อกับแม่ เห็นรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นทั้งคู่ เขายกมือเล็กๆโบกลา รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจของพ่อแม่แตกสลายอีกครั้ง แต่ก็เป็นการแตกสลายที่งดงาม เพราะในที่สุด พวกเขาได้เห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิทธิ์ในการเลี้ยงดู แต่คือความหมายของการเป็นครอบครัวที่แท้จริง ในยามค่ำคืนนั้น เมื่อทุกอย่างเงียบลง เด็กชายยังนอนมองเพดานไม้เก่าของบ้านยาย เสียงฝนหยุดแล้ว มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ข้างนอก เขาคิดถึงบ้านหลังเดิม คิดถึงพ่อแม่ แต่หัวใจเขาเริ่มสงบ เพราะเขาเชื่อว่า วันหนึ่งพ่อกับแม่จะยิ้มให้กันได้อีกครั้ง และในความฝันของเด็กชายคืนนั้น เขาเห็นพ่อกับแม่จับมือกัน ยิ้มให้เขาใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน แสงแดดอบอุ่นเหมือนวันเก่าที่ไม่เคยหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าของบ้านยาย กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยมาตามลม เสียงนกกระจิบร้องอยู่บนหลังคาสังกะสี เด็กชายลืมตาช้าๆ ผ้าห่มสีซีดอุ่นอยู่บนตัว เสียงฝีเท้าของยายดังมาจากครัว ตื่นแล้วเหรอหลาน น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนอ้อมกอด เขาพยักหน้า ลุกขึ้นนั่ง แสงแดดยามเช้ากระทบแก้ม ให้ความรู้สึกเหมือนเริ่มต้นวันใหม่ที่เงียบสงบ ยายยกชามข้าวต้มมาวาง กินซะลูกเดี่ยวไม่สบาย เด็กชายรับมา ไอน้ำจากข้าวต้มลอยขึ้นจางๆ เขาสูดกลิ่นหอมของขิง และรสเค็มอ่อนๆจากน้ำปลา ทุกคำที่กินทำให้ความเหนื่อยล้าจากเมื่อวานค่อยๆละลายไป แต่ในใจเขายังคิดถึงพ่อกับแม่ หลังอาหารเช้า เด็กชายเดินออกมาหน้าบ้าน แสงแดดหลังฝนตกชุ่มชื้นไปทั่วสวน กลิ่นดินกลิ่นหญ้าและเสียงลมพัดผ่านต้นกล้วยทำให้เขายิ้มออกมาเล็กน้อย เขาเดินไปนั่งที่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ มองดูผลมะม่วงเขียวอ่อนห้อยอยู่เหนือหัว ในมือของเขายังถือรูปครอบครัว รูปที่ถ่ายในวันที่ทุกคนยิ้ม วันที่ยังไม่มีศาลไม่มีการร้องไห้ เขาลูบรูปนั้นเบาๆ ปลายนิ้วสั่น พ่อแม่ ผมอยากให้เรากลับมาหัวเราะด้วยกันอีกครั้ง เสียงลมพัดผ่านใบมะม่วง เหมือนเสียงตอบกลับอ่อนโยนจากใครบางคน บ่ายวันนั้น มีเสียงรถจอดหน้าบ้าน เด็กชายรีบวิ่งออกไป หัวใจเต้นแรง แม่ยืนอยู่ตรงนั้น ถือถุงขนมกับเสื้อผ้าของลูก แววตาเธอยังเศร้าแต่ดูอ่อนโยนกว่าเดิม แม่มาเยี่ยมลูก เธอยิ้มทั้งน้ำตา เด็กชายโผเข้ากอดแน่น กลิ่นสบู่ของแม่ยังเหมือนเดิม อบอุ่นจนหัวใจเขาเต้นแรง ไม่นาน เสียงรถอีกคันก็ดังตามมา พ่อเดินลงมาช้าๆ ในมือมีลูกฟุตบอลเก่า เขายืนมองลูกชายกับแม่อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบา พ่อขอเล่นด้วยได้ไหม เด็กชายยิ้ม พยักหน้า ได้ครับพ่อ สนามหญ้าหน้าบ้านกลายเป็นที่เล่นของพวกเขา เสียงหัวเราะเบาๆเริ่มดังขึ้น ลูกฟุตบอลกลิ้งไปมาบนพื้นดินเปียก แสงแดดส่องกระทบหยดน้ำที่เกาะใบหญ้า ระยิบระยับเหมือนเพชร แม่หัวเราะเมื่อโดนลูกชายแกล้ง พ่อหัวเราะเมื่อโดนลูกยิงประตู เสียงหัวเราะทั้งสามคนผสมกัน เป็นเสียงที่บ้านหลังนี้ไม่ได้ยินมานานหลายเดือน ยายยืนมองอยู่ที่ประตู รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความโล่งใจ เธอรู้ดีว่าแม้บาดแผลยังไม่หาย แต่หัวใจของครอบครัวนี้เริ่มกลับมาเต้นพร้อมกันอีกครั้ง เมื่อค่ำมา ทั้งสามคนนั่งกินข้าวด้วยกันใต้แสงไฟสลัว จานข้าวเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่น แม่ตักข้าวให้ลูก พ่อยื่นน้ำให้แม่ ทุกการกระทำดูช้าแต่มีความหมาย เด็กชายมองทั้งคู่ ผมดีใจที่พ่อแม่มาด้วยกันครับ คำพูดสั้นๆนั้นทำให้ทั้งสองคนเงียบ แม่จับมือพ่อไว้ใต้โต๊ะ ไม่มีคำพูดใดๆ แต่ความเงียบครั้งนี้คือคำสัญญา หลังอาหารเย็น พ่อออกไปยืนมองฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว แม่เดินตามออกมา ทั้งคู่ยืนอยู่ข้างกันโดยไม่พูดอะไร มีเพียงสายลมเย็นพัดผ่าน เราจะเริ่มใหม่ได้ไหม แม่พูดเบาๆ พ่อมองขึ้นฟ้า เราเริ่มใหม่ได้ถ้าเรายังรักกัน แม่ยิ้มจางๆ น้ำตาไหลช้าๆ แต่เป็นน้ำตาแห่งความหวัง ข้างในบ้าน เด็กชายมองทั้งคู่ผ่านหน้าต่าง แสงไฟจากในบ้านส่องให้เห็นเงาของพ่อแม่ที่ยืนใกล้กัน เขายิ้มกว้าง หัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่เรียบง่าย เขาหยิบกระดาษขึ้นมา เริ่มวาดภาพ เป็นภาพพ่อแม่และเขา ยืนจับมือกันใต้ต้นมะม่วง มีบ้านหลังเล็กอยู่ข้างหลัง มีดวงอาทิตย์ใหญ่ส่องแสง เขาเขียนข้างล่างด้วยลายมือสั่นๆ ครอบครัวของผมจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป ลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่าง พาเสียงหัวเราะของพ่อแม่เข้ามาในห้อง เด็กชายเงยหน้าขึ้น แสงดาวสะท้อนในดวงตา และในคืนนั้น เขาหลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม เพราะเขารู้ว่า เช้าวันพรุ่งนี้จะไม่เหมือนเมื่อวานอีกแล้ว รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านม่านไม้ไผ่ เสียงไก่ขันดังมาจากลานหลังบ้าน กลิ่นข้าวสุกจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอบอวลอยู่ในครัว เด็กชายลุกจากที่นอน ผมยุ่งเล็กน้อย เขายกมือขยี้ตาแล้วเดินไปที่ระเบียง สายลมเช้าพัดผ่านแก้มเย็นๆ ท้องฟ้าเปิดกว้างสีฟ้าสดใสไม่มีเมฆ แม่ยืนอยู่ตรงครัว กำลังทอดไข่ดาว เสียงน้ำมันดังฉ่า เธอหันมายิ้มเมื่อเห็นลูกเดินเข้ามา ตื่นแล้วเหรอคนเก่ง เด็กชายยิ้ม แม่ทำไข่ดาวให้ผมหรือครับ แม่หัวเราะเบาๆ แน่นอนสิวันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยวันดีๆ ขณะนั้นพ่อก็เดินเข้ามา ในมือถือแก้วกาแฟร้อน กลิ่นหอมลอยคลุ้งทั่วบ้าน เขายิ้มบางๆและพูดเสียงอบอุ่น พ่อชงกาแฟให้แม่ด้วยนะ แม่หันมามอง ยิ้มตอบโดยไม่พูดอะไร สายตาทั้งสองสบกัน เต็มไปด้วยความเงียบที่อ่อนโยนและเข้าใจกันมากกว่าเมื่อวาน เด็กชายมองพ่อแม่สลับกัน หัวใจเขาอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ภาพนั้นเหมือนภาพในฝันที่เขาเฝ้ารอมานาน หลังอาหารเช้า ทั้งสามคนออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน ต้นมะม่วงใหญ่ยืนสงบเหมือนเป็นพยานของทุกความทรงจำ แสงแดดลอดผ่านใบไม้เป็นลาย เสียงนกก้องกังวานในอากาศ พ่อหยิบลูกฟุตบอลขึ้นมา ลูกอยากเล่นไหม เด็กชายยิ้มกว้าง อยากครับพ่อ เขาเตะลูกบอลเบาๆไปให้พ่อ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แม่ยืนมองอยู่ใกล้ๆ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสุขที่เรียบง่าย ความสุขที่เคยหล่นหายไปในวันที่มีแต่น้ำตา พ่อเตะบอลพลาด ลูกกลิ้งไปตกในบ่อดินหลังสวน เด็กชายวิ่งตามไปหยิบ แต่ทันใดนั้น เขาหยุดนิ่ง ในมือของเขามีบางสิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินบางส่วน เป็นกล่องเหล็กเก่า มีสนิมเกาะตามขอบ เขาค่อยๆดึงขึ้นมา แม่กับพ่อรีบเดินเข้ามาดู พ่อขมวดคิ้ว นั่นอะไรเหรอลูก เด็กชายเปิดกล่องอย่างระมัดระวัง ข้างในมีรูปถ่ายเก่า กระดาษหลายแผ่น และของชิ้นเล็กๆที่คุ้นตาเป็นสร้อยคอของแม่ในวัยสาว แม่อ้าปากค้าง นี่มัน ของที่แม่คิดว่าหายไปตั้งแต่ตอนนั้น เธอหยิบรูปขึ้นมาดู เป็นรูปของพ่อแม่ในวันที่แต่งงาน ใบหน้าทั้งคู่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม พ่อมองรูปนั้นนิ่ง แววตาเขาเริ่มสั่น ฉันจำได้ วันนั้นเราฝังกล่องนี้ไว้หลังสวนบอกกันว่า จะเปิดตอนลูกอายุครบ10 ขวบ แม่ยิ้มจางๆ แต่เราทะเลาะกันก่อนถึงลืมมันไป เด็กชายมองพ่อกับแม่สลับกัน เขาไม่เข้าใจทั้งหมดแต่รู้ว่ารูปนั้นสำคัญ เพราะตอนนี้ทั้งคู่กำลังมองมันด้วยน้ำตาและรอยยิ้มในเวลาเดียวกัน แม่วางรูปไว้ในมือของลูกชาย ลูก นี่คือวันแรกที่พ่อแม่เคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน พ่อจับมือแม่แน่น ถึงเราจะลืมมันไปแต่วันนี้ เราจะเริ่มจำมันใหม่อีกครั้ง เด็กชายยิ้ม แสงแดดยามสายส่องผ่านกล่องเหล็ก สะท้อนเข้าดวงตาของพวกเขา ราวกับกล่องนั้นไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการให้อภัย ในเย็นวันเดียวกัน ครอบครัวทั้งสามคนช่วยกันล้างรูป ตากไว้ให้แห้งบนผ้า พ่อหยิบค้อนเล็กๆมาตอกตะปู แขวนรูปครอบครัวไว้บนผนังไม้ แม่ยืนข้างๆ รูปนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะตรงที่ทุกคนเห็นได้ทุกวัน พ่อยิ้ม จะได้ไม่ลืมอีกว่าเรามีอะไรกัน เด็กชายมองรูปนั้น ภาพพ่อแม่ยืนเคียงกัน พร้อมเขาที่อยู่ตรงกลาง มันไม่ใช่รูปที่สมบูรณ์ที่สุด แต่เป็นรูปที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตเขา กลางคืนมาถึง ดาวพร่างเต็มท้องฟ้า ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง แม่กล่อมลูกนอนอยู่บนเตียงไม้ เสียงเพลงเบาๆที่เธอร้องคือเพลงเดียวกับที่เคยร้องเมื่อเขายังเป็นทารก พ่อนั่งอยู่ใกล้ๆ มองภาพนั้นด้วยรอยยิ้ม ในแววตาเขาไม่มีเงาของความโกรธอีกแล้ว มีเพียงความสงบและความรัก เด็กชายค่อยๆหลับตา เสียงของแม่ยังดังแผ่วเบา กลิ่นสบู่จากเสื้อของพ่อยังอบอวลในอากาศ ก่อนจะหลับ เขาพูดเบาๆ ขอบคุณครับพ่อแม่ ที่กลับมาเป็นครอบครัวของผมอีกครั้ง แม่หยุดร้องเพลง น้ำตาไหลแต่ใบหน้ายิ้ม พ่อจับมือเธอไว้แน่น เราจะไม่ให้ลูกต้องพูดคำนั้นอีกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบรูปครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพนั้นนิ่ง แต่มีชีวิตในใจของทุกคน และในคืนที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ บ้านหลังเล็กๆที่เคยมีแต่เสียงร้องไห้ กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกันอีกครั้ง รุ่งอรุณวันใหม่มาถึงอีกครั้ง แสงแดดอุ่นส่องผ่านต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้าน เสียงลมหายใจของโลกเบาและสงบ กลิ่นดินชื้นหลังฝนเมื่อคืนอบอวลไปทั่วสวน เด็กชายตื่นขึ้นก่อนใคร เขาเดินออกไปยังลานหน้าบ้าน ถือรูปครอบครัวในมือ ภาพพ่อแม่และตัวเขายืนยิ้มใต้ต้นมะม่วง สะท้อนแสงเช้าอย่างอ่อนโยน ไม่นานนักแม่เดินตามออกมา ในมือถือแก้วนมอุ่น เธอยื่นให้ลูก เช้านี้อากาศดีนะลูก เด็กชายพยักหน้า ครับแม่ผมชอบเสียงนกตอนเช้าแบบนี้ พ่อเดินออกมาทีหลัง ถือกล้องถ่ายรูปตัวเก่า เขายิ้ม เราถ่ายรูปใหม่กันไหมครอบครัวเรา แม่หัวเราะเบาๆ แน่ใจนะว่าจะถ่ายโดยไม่ทะเลาะกันเหมือนคราวก่อน พ่อยิ้มตอบ แน่ใจที่สุด ทั้งสามคนยืนเรียงกัน ต้นมะม่วงเป็นฉากหลัง แสงแดดส่องผ่านใบไม้เป็นลวดลายสวยงาม พ่อยกกล้องขึ้น แต่เด็กชายรีบพูด พ่อให้ยายถ่ายสิครับจะได้ถ่ายพร้อมกันทุกคน ยายหัวเราะ ได้สิหลานยาย เธอยกกล้องขึ้น นับเสียงดังชัด 1 2 3 ยิ้ม คลิกเดียว เสียงชัตเตอร์ดังขึ้น เวลาหยุดลงในวินาทีนั้น รอยยิ้มของแม่อบอุ่น รอยยิ้มของพ่อมั่นคง และรอยยิ้มของเด็กชายเปล่งประกายเหมือนแสงเช้า ภาพถ่ายใบนั้น กลายเป็นภาพที่แขวนอยู่ข้างภาพเก่าในบ้านไม้หลังเดิม สองภาพต่างกันเพียงเวลา แต่เชื่อมด้วยสิ่งเดียวกัน ความรักที่เรียนรู้จะให้อภัย เย็นวันนั้น เด็กชายช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ พ่อซ่อมรั้วไม้ข้างบ้าน เสียงหัวเราะดังสลับกับเสียงนกร้อง อากาศเย็นกำลังดี โลกทั้งใบดูเรียบง่ายและสงบ ก่อนเข้านอน เด็กชายมองรูปครอบครัวอีกครั้ง ใต้แสงไฟอุ่น เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง บางครั้งความเจ็บปวดก็พาเราเดินกลับมาหาความรัก เขาปิดตา เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนกล่อมให้หลับ ในห้องที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ไม่มีเสียงร้องไห้อีกต่อไป มีเพียงเสียงหัวใจของครอบครัวเล็กๆ ที่เต้นพร้อมกัน ในบ้านที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และใต้ต้นมะม่วงนั้น เงาของพ่อแม่และลูกชาย ยังคงซ้อนทับกัน เป็นหนึ่งเดียว ตลอดไป